คือคุณยายเขาจะตามหาลูกชายเขาที่ชื่อกบฉลองอ่ำเจริญกับยุ่งอ่ำ
เสียแล้ว ยุ่งก็เสียแล้ว เสียแล้ว เสียหมด <laughs> เสียหมดลูก
วิ
ไอ้ยุ่งกบเพิ่งเสียที่เขาปั่นสำล้อหน้าตลาดประตูเชียงใหม่เสียไปหลาย
อุ้ย
มา เสียแล้วค่ะ <laughs> เสีย
เสียแล้วทั้งคู่
ไม่รู้ลูกไปอยู่ที่ไหนคิดถึงอยากเจอ
อืม
แม่ก็จะขอโทษเขาแล้วแม่ไม่ได้ติดตามเลย
อ๋อจะขอโทษ
แม่ก็คิดถึง
เสียแล้ว
ยุ่งอ่ำ
ยุ่งก็เสียแล้ว
ไม่รู้ลูกไปอยู่ที่ไหนคิดถึงอยากเจอ
อืม
เสียได้โอ้10 กว่าปีแล้ว
เขาเสียอยู่ที่ไหนอะครับผม
ไอ้กบอะ ไอ้กบนี่อยู่โรงพยาบาลสวนดอก
โรงพยาบาลสวนดอก
มหาราช
เปิ้นเป็นอย่าง
แม่หมูไม่ว่าแกแบบสบายคือท้องแกจะใหญ่ไงตอนแรกแม่วานจะรับแกไปอยู่กับหลวงพี่เนี่ยที่วัดบดิตพอวันจะไปรับแล้วเขามาบอกว่าอากบเสีย เขาก็เลย แล้วพอดีช่วงนั้นแม่วานก็แบบมีเงินไปดูเขาที่โรงพยาบาลหรอกเพราะว่าเขาท่านเดี๋ยวมอบโรงพยาบาล โอ้ให้ปีจะไป2 ปีแล้วก็บอกกบอ่ะ อ๋อยุ่งตายนานแล้ว
ยุ่งใครเสียก่อนใคร
ยุ่ งเสียก่อนยุ่งเสียเขาอยู่กับเมียเขาที่หางดง
เสียก่อน
แถวยุ่งนี่เขาเป็นโรคเอดส์เสียโรคเอดส์ นี่เขาอะ
แม่ประชุมอ่ะ
ไปชุมอะ โอ้ประชุมอะแล้วแบบสบายดีอะ
ตอนนี้แม่ก็70แล้วเนาะก็ตามอัตภาพอะครับผม
เออไม่ว่าก็บ่ได้เจอแกนานละจะมาจากแกตั้งแต่อยู่พิษโลกไง
อยู่คนเดียว อืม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 นั่นนะครับผม
ไม่ว่าก็อยู่พิษโลกแต่ก่อน
เปิ้นว่าเปิ้นแยกจากลูกตั้งแต่นั่นนะพี่โลก
นานละตายงเขาหนีมา อันนี้จะไม่ชุมมาเพราะว่าตายงเขาตีประชุมบ่อยไง
อืม เออ
โอ้ค่ะเขาเดี๋ยวเขาก็บ่มีเงินหรอกที่จะไปเนาะเพราะเขาก็ลำบากไงก็เขาปั้นสำล้อมาหาแม่วานบ้านเนี่ยถ้าแม่วานไปเมื่อเช้าแม่วานไปตลาดไปทำไมมันก็ไปเจอเขาก็จักเอาสตังค์ของเขานะ
แม่ไอ้กบนี่ติปันสามล้อถีบอยู่เนี่ยแม่รู้จักอยู่แหละ
จัก
เปิ้น อยู่ที่ไหนอ่ะ
มันอยู่แบบเป็นแรงอ่ะละมันนอนในสำล้อข้าง
นอนในสำล้อแถวเนี้ยกะ
แถวบุญกันละ
เสียแล้วแม่ก็หู้ก็เสียแล้ว
เสียแล้ว
แล้วน้องเปิ้นไผก็ไอ้ยุ่ง
อายุก็ตายแล้ว
ไอ้ยุ่งก็ตายแล้วแต่ก่อนเปิ้นปันรถถีบด้วยกันเนี่ยกะ
แม่ละแม่ละ
อ๋อแล้วเมียไอ้กบมีก่อน
ก็มีกับยายทาตายก่อนแล้ว
เมียของไอ้กบนะ
อืม
ชื่อยายท้า
ยายทาตายไปแล้วเสียไปก่อนนะกบ
เสียไปก่อนแล้วไอ้กบเสียที่หลัง
เจ้า
แล้วเปิ้นมีลูกมีอย่างก็แม่
มามีเจ้า
โอ้ยไผญาติเปิ้นที่อยู่ไหนเนาะ เปิ้นมีญาติพี่น้องที่ไหนกันก็แม่
ผมว่านะ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า